เราจะมา ลองเบิ่งปลาแดกสลอยพี่น้อง ตำข้าวปุ้น เดี๋ยวหั่นอันนี้ก่อนเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดียามเด็กเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาตอนดึกนะจ๊ะ สิมาลองตำ น้ำปลาร้า ตัวสลอยปรุงไว้หั่นแหละ สิลองตำกินใหม่อีกว่าสิเป็นอะไร ใส่พริก เอามา จ้า เบนหุ่งดอกเขายังออก ย่างมันออกอีก อันนี้น้ำตาล น้ำตาลปึก น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวอะไรนี่ ซีมก่อน แซ่บ มันออกหวานแบบ หวานบกขะแยนนะพี่น้อง อันนี้สลอย ลวกกุ้ง ที่ใส่กุ้งน้ำเนาะเดี๋ยวกุ้งสี่ตัวห้าตัว ตักก่อนตัก ตักไม่ได้ปันไดมันจะผลิต ถั่วลงไปเลย ถั่วปลูกเองนะนี่เฮ้า ตามพ่อบวบ มาให้ เผ็ดๆหน่อยเนาะ กินรอบเลิกเบิ่งว่ามันสิเป็นอะไรปรุงเนาะ สำหรับ หลายคนสลอยขี้ถี่แต่บ่มีหน้ามันบ่เกี่ยวกันดอก ก็คือว่าบ่ได้ขี้ถี่เลยได้พี่น้อง ก็คือว่าธรรมดาอยู่ เนี่ยขี้ถี่เขาก็ขี้ถี่อะไรแหล้วเนาะ สมมุติว่ามันสิมาลักไม้ในนาเฮานี่เฮาบ่ให้ ว่าเฮาขี้ถี่อยู่บ่เขามาลักเฮ็ดได้ซะเนาะ มันบ่เกี่ยวกันดอกพี่น้อง พวกนัว เนี่ยให้ก็จังให้เลยเนาะ นี่ อันนี้จะจะเป็น ปลาร้าจ้า อืม มันบ่เจ้มจนปานใดเนาะ สเราจะใส่เป็นอันนี้นำเด้อ นี่ น้ำปลาแดกเออน้ำเออบ่แม่น
อิหยัง
กะปิพี่น้อง มันก็เป็นอันนี้วะ บ่ใส่ดอก กะปิเวียดพี่น้องเอ้ยสรรพคุณบ่มีดอกกะอิหยังผ่านโอยงว่าอิหยังก็บ่บ่เห็นผ่านเด้ กินแซ่บนัวคือเก่า
ใส่กะปิหลายเขาใส่กะปิหลายเนาะ
อืม <laughs> น้ำลายแตกจั่วๆ อืมไปพี่เจ้า หยวกหยวก หยวกหยวก ป้าเธอกระปุ่นซื้อสิบบาทนะจ้านี่นะ เอาซื้อกระปุ่นสิบบาท หลายนึงนะจ๊ะ ตำกุ้งสด เออกุ้งซุปใส่ ใส่กระปุ่นพี่น้อง มื้ออื่นยังปรุงใหม่เพราะเขามีน้ำตาลปี๊บไปเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น ค่อยพัฒนาไปเรื่อยเรื่อยเนาะพี่น้อง
อืม
ขาดหยังก็ ค่อยเติมแต่งไปเรื่อยเรื่อย
คือเป็นไปได้พี่น้อง มักนาวบ่ใส่ ลืมใส่มักนาว อืม
คันได้ อั่น คันได้สูตรปลาแดกก็สิ
สด
ขายดีแหน่พี่น้อง อยากได้สูตรปลาแดกแบบเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของนะ
คนก่อน ค่อยคิดว่าคันเฮาตำแบบตำบ่หลายนี่นะ พอกินเลย ปลาแดกแต่มันยังบ่เข้มข้น
ยังบ่เข้มข้นปานใด
ลองอีกครั้งหนึ่ง เบิ่งด้วยตำของเรา บ่เข้มข้นเนาะ
อืม
อืม
แซ่บบ่
เอ้าปลาแดกอันนี้บ่ได้เค็มเลย อืม ใส่ได้เป็นเค็ม
บ่เค็มก็ใส่น้ำหลายๆของแห้งก็มัก เวลาตำแล้วมีน้ำมีหยังพอได้ซดเนาะพี่น้อง
มันบ่เข้มข้น เฮ็ดใหม่แล้วมันบ่เข้มข้น
ปลาแดกมันบ่ค่อยเค็มแล้วตั้งแต่
อืมบ่เค็ม
มันก็ขึ้นอยู่กับปลาแดกอันนั้น
มันคือกับปลาแดกเพราะสลอยใส่บ่ได้แม่นใส่ปลาแดกเหม็นเด้ ถ้าต้องเอาปลาแดกเหม็นกับปลาแดกธรรมดามาใส่กันด้วยเนาะกับปลาแดกเป็นโตเนาะ
แม่น
ผสมกันจังสิแซ่บ เห็นบ่ สีสันมันก็จังสิแบบเออนี่เฮ็ดเจแลดอยู่เนาะนะ
อืม
แต่ก็กินได้
เอา ก็ชิมเบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวเมียนเครื่องเมียนคอซะก่อนเด้อ
ถือว่า ไคกว่ารอบก่อนอยู่
อู้พี่น้องได้ที่มาชิมเนาะ ทำอะไรอีกเลย มันก็แซ่บอยู่แต่มันบ่กลมกล่อมเนาะ ยังก็ยังบ่ได้ แซ่บอยู่ได้ยังบ่กลมกล่อม กินตอนดึก อยู่อ่ะ เวลาเรากินบ่ได้ อืมกรอบมันก็หวานหวานเลย มันตัวแม่ปูนะคะน้อง
มันปลูกผักดอกมันดกดกเลย ใช้ฝุ่นเธอเดียวปูเธอเดียวแล้ว
มุ้ยไปกินน้ำเด้อแล้ว สารคิดอยากซื้อกับปุ่นสิบบาท อยากลองตำเบิ่ง ถ้าก็สิปรุงไปเรื่อยๆแหละพี่น้องลองพิดลองถือขนาดเนาะ มือใจเอื้อยปรุงลองเบิ่ง
ตัวหอมไม่ใช่มันจะหอม เออ
ใส่กุ้งสุก สี่ห้าตัว ตำสเราก็จะไปซื้อพริกแห้งแล้วมาไว้ ปุดตำใส่กันกับพริกสุก อืม อืมพี่น้อง ตอนดึกเนาะ ไปถ่ายคลิปนั้นดิผู้เดียวตั้งแต่เฮิงแล้วได้ เรื่อยแล้วอย่างเรื่อย มาเด้อ เราอยากถ้าเรากินได้แล้วมันกินเผ็ดคือสลอยนี่แหละ ที่เราก็มากินเผ็ดๆได้ เผ็ด อยู่นอกอากาศเย็นๆนะ
ลม
หนาวลม อยู่ใน ที่บ่ได้ยินเสียงประตูก็เอายังไปจี้ไกว ขี้ฝุ่น ฝุ่นมันเข้า อืมอืมอืม เส้นข้าวปุ้นหั่นคัก อืม สมัยสลอยอยู่สวรรค์พี่น้องผู้เดียวก็ตำกินแหละ ให้กินกินข้าวผู้เดียวนะก็เดิกๆเฮียน ไปเฮียนไปเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์นะก็ ผู้เดียวนะก็เฮ็ดกิน ข้าวปุ้นก็เฮ็ดกินผู้เดียวอีกอย่างก็นำข้าวปุ้นก็เฮ็ดกิน ขาไก่สองขา กินผู้เดียวก็ได้ สู้เขาแล้วมันบ่แซ่บ ตอนค้นเครื่องค้นของมาก็ลำรถหนึ่งแล้วพี่น้อง จำใหญ่ครัว กรอบกรอบหมักหมักถั่ว มื้อเขาสิไปตัดใหม่ ตัดใหม่อยู่นะพี่น้อง จื้อซอยได้แม่ที่ถือถูกไปอะนะ อืม ถ้าทางสิบ่เบิดอยู่ มันเผ็ด กุ้งบ่เคยกินดิบเลย บ่กล้ากิน เผ็ด เอื้อเรานอนในตารางคนเดียวเรา ของข้ามก็ สไลด์ขัวหมู ขัวหมูใส่ผักบุ้งคุณยายมากขนาด สองจานเลยเรากินนะ เรามักขนาดนี้นะ กินข้าวสวย ยามแมลงส่วนหลาย กินข้าวสวยตลอดเลย มันสบายท้องมันเบาท้อง กินข้าวเหนียวแล้วแหน่นกว่าสิได้นอน อืม ข้าวตำกินแล้วนี่ก็พอกินพอกินอยู่ปะแดงถ้าไปตำคายคือคือสิบ่นั่นดอก ต้องลองใหม่ลองผิดลองถูกเนาะ มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วก็ประสบผลสำเร็จดอกพี่น้องเนาะเฮ็ดอิหยังคือกันเนาะ พอระยะห่างดึกแล้วพี่น้อง พี่น้องจ้าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไปแล้วพอกันมื้ออื่นเช้าเนาะสบายดี